สวัสดีค่ะ ทนายสาวยุคใหม่นะคะ ขอฝากเพจไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีคนมาทนายหนุ่มมาร่วมคุยกับเราด้วยนะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมทนายอาร์ตนะครับหรือว่าทนายองค์อาจครับ
อยู่ใน TikTok เพจไหนคะ
อ่า Law and Travel ครับก็ฝากฝากเพื่อนไปกดติดตามกันด้วยนะครับผม
ค่ะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ ทนายสาวยุคใหม่ของเรานะคะ จะมาคุยเกี่ยวกับ กรณีที่ลูกความนะคะไปศาลนะคะ แล้วก็เกิดอาการมึนงงว่าก้าวขาขึ้นศาลแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปดำเนินเรื่องอะไรตรงไหนก่อนดีนะคะ เดี๋ยวจะให้ทนายองค์อาจเนี่ยนะคะ แนะนำว่าไปถึงศาลแล้วเนี่ยคุณจอดรถที่ศาลแล้วเนี่ยคุณต้องไปตรงไหนก่อนอันดับแรกเลยค่ะ
ครับ หนึ่งเลยอันดับแรกเพื่อนๆควรที่จะต้องดูใน หมายนัดก่อนนะครับไอ หมายเรียกสำเนาคำฟ้องที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ส่งมาให้เรามันจะมีวันเวลา ที่เขาระบุให้เราไปตามเวลานั้นนะครับดูว่ามันเป็นวันไหนเดือนไหน เวลากี่โมงแล้วก็เป็นหมายของศาลไหนนะครับ
ดูดูยังไงคะเลขคดีใช่ไหมคะ
เลขคดีนี้ก็ แน่นอนว่าสำคัญเราก็ต้องเอาตัวสำเนาคำฟ้องเนี่ยติดตัวเราไปด้วยครับเวลาไปศาลแล้วก็ อีกอย่างนึงคืออย่าลืมบัตร ประจำตัวประชาชนซึ่งอันนี้ก็สำคัญครับ
ก็คือก็คือไปไปถึงปุ๊บเนี่ยก็คือต้องไปดูในใบประกาศเขาเรียกว่าใบลอยเนาะที่ศาลเนาะใช่ไหมใบลอยตรงหน้าศาลใช่ไหมคะ
ครับ ครับแล้วก็เมื่อดู ชัวร์แล้วว่ามันเป็นศาลไหนวันไหนเวลากี่โมง ทีนี้เวลาเพื่อนๆไปที่ศาลเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าเพื่อนๆควรจะไปแต่เช้ามากๆเลยเพราะว่าที่ศาลเนี่ย
ยังไงคะ
ที่จอดรถเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะไม่เพียงพอกับ ประชาชนที่ไปติดต่อ คือผมแนะนำอย่างนี้ว่าควรจะไปก่อนเจ็ดโมงเช้าครับเพราะว่าถ้าหลังเจ็ดโมงเช้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเจอความลำบากในการจอดรถผมยกตัวอย่างศาลที่แถวรัชดาเนี่ย เรียกได้ว่าสาหัสเลยครับเพราะว่ามันแทบไม่มีที่จอดรถสำหรับผู้ไปติดต่อเลยครับทีนี้ควรจะเตรียมตัวไปตั้งแต่เช้าเลยครับ แล้วก็ เมื่อไปศาลถึงศาลแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปดูที่เขาเรียกว่าตารางนัดพิจารณาครับมันจะบอกว่าคดีของเพื่อนๆที่มาติดต่อเนี่ยมันอยู่ที่ห้องพิจารณาคดีที่เท่าไหร่ หรือว่าอาจจะไปอยู่ที่ห้องการไกล่เกลี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูว่าคดีของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่แผนกไหนมันก็จะมีอยู่สองที่ก็คือห้องพิจารณาคดีกับไกล่เกลี่ยมันจะระบุไว้ในตารางนัดพิจารณาเลยครับซึ่งถ้ามีเจ้าหน้าที่ศาลเขายืนอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็เข้าไปสอบถามก็ได้เลยครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ก็พอพอรู้ว่าไปห้องไหนแล้วก็ไปตามห้องนั้นได้เลยเนาะแล้ว
ครับ แล้ว
แล้วถ้าแบบนี้ล่ะคะถ้าเกิดว่าบางคนที่เขาไปถึงหน้าห้องแล้วก็ทำไม่ถูกอีกไม่รู้จะต้องไปตรงไหนอีก
ครับ
ก็คนเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะไม่กล้าเข้าไปอ่ะทำไงอ่ะ
ครับเอ่อผมแนะนำเพื่อนๆว่า
ต้องไป
เจ้าหน้าที่ศาลสังเกตเขาส่วนมากก็จะใส่ใส่เสื้อสีฟ้าๆนะครับ หรือว่าคนที่เป็นทนายก็ได้ครับที่เขาแต่งตัวแบบใส่สูทผูกไทอ่ะถามได้ทุกคนเลยครับขอคำแนะนำเขาได้หมดครับเพราะว่าทนายส่วนมากเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษากับทุกคนครับไม่เขาก็ไม่เกี่ยงครับ เจ้าหน้าที่ศาล เราก็ถามได้หมดครับ
อ๋อ
ว่าว่าเรา ต้องติดต่ออะไรยังไงแต่ส่วนมากก็ไปตามที่แจ้งไว้ในตารางนัดนะครับ
ถามได้เนาะ
ในบัลลังก์ครับในห้องพิจารณาหรือว่าห้องไกล่เกลี่ยที่ไหนเมื่อเพื่อนๆไปถึงห้องพิจารณาแล้ว
ค่ะ
ข้อควรแนะนำก็คือ เราเดินเข้าไปในห้องพิจารณาได้เลยครับแล้วก็ไปติดต่อกับเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์หน้าบัลลังก์แจ้งเขาว่าเรามาคดีอะไรเรื่องอะไรเดี๋ยวเขาก็จะเขาก็จะบอกว่ามีทนายอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาหรือยังหรือว่าเราต้องไปติดต่อใครแต่ที่สำคัญคือเราต้องแจ้งกับ เจ้าเจ้าหน้าที่ศูนย์หน้าบัลลังก์ครับทีนี้ข้อควรปฏิบัติเวลาเราเข้าไปในห้องพิจารณาคดีแล้วเนี่ย ก็คือไม่ควรที่จะใช้โทรศัพท์มือถือ ควรจะปิดเสียงไว้อาจจะไม่ต้องถึงขั้นปิดเครื่องก็ได้แต่เราปิดเสียงไว้อย่าให้เกิดมีเสียงแล้วก็นั่งให้เรียบร้อยก็คือนั่งไม่ไขว่ห้าง
โอ้ยโอ้ยนี่นั่งไขว่ห้างแบบนี้ไม่ได้นะคะแต่นี่อยู่บ้านนั่งได้ค่ะ
แล้วก็ ไม่ไม่คุยกันไม่ ไม่นั่งกอดอกแล้วก็ไม่นั่งเอาพนักแขนพิง ที่นั่งด้านหลังครับนั่งก็คือนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็ ไม่ไม่ไม่คุยกันแล้วก็ไม่ใช้โทรศัพท์ในห้องพิจารณาครับ
อ๋อค่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้นะคะเราก็จบกันที่การไปถึงห้องพิจารณาคดีก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันอีกว่าหลังจากที่เข้าไปในห้องพิจารณาคดีแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีวิธีปฏิบัติตัวแบบไหนอีกบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทนายสาวยุคใหม่ค่ะแล้วก็
ทนายองอาจครับ
ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ